ขั้นตอนการเย็บหูนะครับ ปกติเราก็จะจุด ความกว้างของหูครึ่งนิ้วนะครับ แต่ว่าช่าง เซียนแล้วก็เลยใช้วิธีกะเอานะครับ นี่นะครับ เราจะเย็บออกมาครึ่งนิ้ว ตลอดตลอดเลยนะครับ เย็บให้ตรงนะครับ อันนี้ผ้ามันเกณฑ์ตรงอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ไปรีดกลับนะครับ อันนี้คือเย็บหู ต่อมาแล้วก็เย็บจีบกางเกงเลยนะครับ อันนี้ด้านนอก นี่คือด้านในนะครับ หลังจากติดซับในแล้ว เราก็จะเปิดจีบออกอย่างนี้นะครับ มันมีร่องร่องที่เรารีดไว้แล้วนะครับ เราก็เย็บตกร่องเลย เรามีตำแหน่งที่เราจะหยุดไว้แล้วนะครับ ประมาณสองนิ้ว นิ้วสามสี่ถึงสองนิ้วนะครับ จากนั้นเราก็เย็บออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านในเดี๋ยวดูด้านในก่อนนะครับ นี่คือด้านในนะครับ เราก็จะเย็บ ตกร่องนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปเบียดร่องมากนะครับ จากนั้นดูด้านนอกอ่าก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เป็นจีบกางเกงครับ ขั้นตอนการตัดผ้ากระเป๋านะครับ ผ้ากระเป๋าหรือถุงกระเป๋านะครับ หลังจากเรารีดจีบแล้ว เย็บจีบแล้ว เราก็เอาชิ้นหน้ามาวางนะครับ ตัดให้เผื่อหน่อยนึงนะครับ เผื่อข้างบนหน่อยนึง แต่ว่าด้านข้างเนี้ย ริมข้างหนึ่งเราตัดเสมอเลย จุดตำแหน่งปากกระเป๋าไว้แล้วนะครับ เราก็จะตัดเผื่อจากปากกระเป๋าลงไป อยากได้ความลึกเท่าไหร่ก็วัดเอานะครับ อยากได้กระเป๋าลึกๆ ก็วัดเผื่อลงไปได้เลย นี่นะครับเราก็จะได้ถุงกระเป๋ากางเกงนะครับ อันนี้ กะเอาตามความชอบได้เลยนะครับอยากได้ลึกกว้างแค่ไหน นะครับโอเคครับ มาดูวิธีติดผ้ากระเป๋านะครับกระเป๋าข้างเฉียง หลังจากเราเย็บจีบมาแล้วนะครับ ตัดชิ้นรองเรียบร้อย คลิปนี้เคยลงแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือบันทึกใหม่ลงให้ดูใหม่นะครับคลิปนั้น สามแสน กว่าวิวนะครับ ติดชิ้นรองเสร็จแล้วเราก็จะ วางผ้ากระเป๋าทับ แตกไปที่เส้นกระเป๋านะครับ ปากกระเป๋าด้านล่างแล้วเราก็พับ ตัดออกนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้กระเป๋าเขารั้งนะครับ ให้เหลือประมาณ ครึ่งนิ้วถึง สามสี่ โดยประมาณนะครับจากนั้นก็วางชิ้นรอง ชิ้นเล็กๆเนี่ย ชิ้นรองปากกระเป๋านะครับ เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูด้านนอกนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้จากนั้นเราค่อยไปเย็บ นะครับ โอเคครับ